สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในวันนี้ มีเกม Bleach Blade Soul นะครับในวันนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาแต่ก็ต้อนรับคุณผู้ชม <laughs> สู่เกม Bleach Blade Soul แล้ว <laughs> เป็น part แรกด้วยกันวันนี้เราจะมาสุ่มกาชาคนดูกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมไม่ใช่ จะมาสุ่มให้คนดูนะครับ นั่นก็คือกาชา มินตุนไม่ใช่นี่ กาชาอันนี้ครับมันเป็นกาชา เบลนเดอะบลีดนั่นเองนะครับเบลนเดอะบลีดนั่นเองโอ้ยนี่ อ่ะ ต้องตัวตามทีนี้ก็มีตัวละครใหม่เข้าตัว ตัวนี้เลยครับเอาขึ้นมาดูเดทดรอปกันก่อนดีกว่านะครับเดทไม่ใช่เดทดรอปเดทดรอป มา ตัวละครเราจะได้ก็มีตามนี้นะครับผม ครับมาดูเดทดรอป ดู5 ดาว โอกาสได้ 3% โอเคครับ drop นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลย ขึ้นมาตัวเลขกันดีกว่าแล้วครับผมนะ ตัวละครใหม่เอง ชื่อว่า นินนี่เหรอชื่อว่านินนี่กับโนเอะครับนะชื่อว่านินนี่ นินนี่กับโนเอะนะ เป็นชื่อแบบนินนี่กันก็เป็นวันนี้นะครับนินนี่กับโนเอะนะโนเอลโนเอลครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับตัวละครที่เข้ามาใหม่สองตัวโอเคเพื่อทำเพลงสุ่มกันเลย เพชรที่ผม <coughs> ได้มาวันนี้ก็ ไม่ใช่เพชรที่ได้ผมเพชรที่ผมสุ่มมาวันนี้คือ <laughs> ไม่ใช่ ที่เรามา ลองเล่น skill ของเขาดีกว่านะมาดู skill กันดีกว่านะครับนะ ว่าต้องสองตัวที่เข้ามามี skill อะไรบ้างนะครับผม เรียกเป็นน้องนินนี่ครับนะนินนี่ขี่มังกรนะ มาเรื่องการ์ตูนนี้ผมก็ไม่เคยดูนะเพราะว่าเป็นคนสร้างคนเดียวกับเรื่องบีนะครับบีจากลายเส้นนะ ว่าต้องเชียร์เลย ว่าไม่ใช่ว่า เบ็ดเหลือ 10% แล้วโอ้โหต้องรีบแล้ว เอาอันนี้ โอเค เพราะเป็นเชฟเป็นเหมือน ภาษาเวทใช่ไหมอ๋อ เดี๋ยวมาดู skill เรียกดีกว่า อ๋อปล่อยแบบแนวตรงไปนะครับแบบแนวดิ่งนะ อ๋อเป็นทอร์นาโด อย่างแรง skill หมูนะครับผมอ่ะมาดู skill มาดู skill ultimate กันดีกว่านะครับ skill ultimate นี่ขี่มังกร ปีไปเลย พลังกิ้งบุ <laughs> ปล่อยพลังเลยครับอ๋อ เป็น skill หมูนะครับ skill ว่าถือว่าโอเคใช้ได้เลย ออกเลยครับ ครับตัวละครนี้ก็ถือว่าโอเคได้เลยครับ โอเคต่อไปมาดูของโนเอลจังดูของโนเอลกันดีกว่านะครับว่า ใช้อะไรเป็นอาวุธแล้วก็ มี skill ยังไงนะครับเนี่ย เอลก็จะเป็น เหมือนปืนใช่ไหม แบบขี่ มันอะไรวะดูไม่ออกเลย มันพาหนะเหมือนกันกับตัวนู้นนะครับ ขี่อะไรก็ไม่รู้นะจ๊ะ เป็นปืนใช่ไหมเป็นปืนมากกว่าเรา โอเค เป็นคือเรียกก็เป็นลูกกลมๆแบบ อีกนะ ที่โอ้โห skill มุงครับโอ้ เอาที่มันก็ไม่ทีนะก็เทได้ เทจ้าโอเคเอาไป skill ultimate เอ้ยเดี๋ยวผมยังไม่รู้
あなたの気持ち受け取りました。
ไปย้อยหยิบปืนขึ้นมา
アブソリュートドラゴンシャット
อิว เบิร์มเทจ้า ถ้าประมาณนี้ครับ
あなたの気持ち
โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับ skill ของโนเอลกับ นินนี่นะฮะโอเค เราจะไปสุ่มตัวละครสองตัวนี้กันเลยนะครับ อ่ะเริ่มต้นทำเบก็มาสุ่มกันเลย สุ่มไปแบบ1ครั้งนะครับ แบบ10ครั้งอ่ะสุ่มแบบ10ครั้ง สุ่มแบบ1ครั้งก่อนเลยอ่ะสุ่ม10ครั้งไปเลยครับเราจะก็สุ่มได้ป่ะ6ทีสุ่มได้6ครั้งนะครับผมโอเคไปเลย เราจะได้ นินนี่หรือว่าโนเอลกันนะครับผม โอ้ยมา2ตัวยังไงเอ้ย3ตัว ยังไงครับ3ตัว มาเลยกู5ดาวเลยยังไงครับชื่ออะไรไม่รู้ ไม่รู้จักนะครับตอนนี้ คิซึกิ อูรุอะไรสักอย่างเนี่ย อิซึกิอีกแล้วคิซึกิ กิน
私たちは
ตัวอะไร โอ้โหนึกว่าโนเอลโอ้โหแบบ โอ้มาแบบเกลือ ยังไงครับ สีดาอ๋อตัวนี้ไม่รู้จักอีกแล้วจำไม่ได้ อันนี้นางเอกนะครับ มาเราก็ได้ตัวนี้มาครับนะ5 6 เอ้ย5ดาวมา ตัวหนึ่งนะครับผมคิดว่าโอเคใช้ได้เลยนะ ว่าเท่ใช้ได้เลยครับตัวนี้ คิดว่า เอาคิระสักอย่างนะ อาคิระ อะไรคิระสักอย่างนี้ แล้วก็ไม่ได้ครับตัวใหม่โอ้โหเสียใจมาอ่ะ มาสุ่มต่อเลยครับอย่าให้เสียโอ้ยเพิ่มเป็น เพิ่มเยอะเกินนะสุ่มแบบหนึ่งครั้งมากกว่า หนึ่งครั้งกันบ้าง <laughs> สุ่มเมื่อกี้ไม่ได้ไปแล้ว บอกเลยว่าเกลือเดโอ้ไม่ได้ว่ะไม่ได้แล้ว เซียมบงสุกุระเบียคุรันเบียคุยะช่วยเฉย มือบอลเลย แป๊บแบบ สิบแป๊บมาสุ่มกันก่อน โอ้ยังเกลียวเลยนี่ แต่ไม่รู้มันจะเพิ่มนักอะไร สองตัวลุงครับโอเคสวยพี่ เนี่ยจะได้ตัวอะไร
こんな高揚感は。
ได้เคนปาจิโอ ได้อิจิโกะขาว
1対1じゃ。
กูไม่รู้จักใครไม่รู้ โอ้ย ได้เคนปาจิมาหนึ่งตัว เมียคุยะ เวนจิ
3分しか。
เลิฟโอ้เลิฟ ได้เคนปาจิ โอเค คลิปนี้ แต่ก็ไม่รู้ทำไมโอ้โหอย่างเสียใจอย่างเศร้าเลยโอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับว่าถ้าอยากให้มีคลิปนี้อยากให้มีคลิปเกม บลีช เกม บลีชโซนเอง บลีชโซ คลิปหน้าก็ <laughs> อย่าลืม ช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วครับคลิปนี้ไปครับบ๊ายบาย แล้วก็อยากให้มีคลิปแบบนี้ <laughs> มีคลิปเกมนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย